Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูดวงความรักให้กับชาวราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนตุลาคมนะคะ ว่าในเรื่องความรักของชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างเนาะ อืม รักโลภโกรธหลงนะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย ขอดูไพ่ความรักชาวราศีสิงห์นะคะ The Hierophant นะ Knight of Cups หกถ้วย The Hermit และก็ Page of Pentacles นะคะ มาดูที่ไพ่ใบแรกนะคะ ที่คุณจับบ้าได้นะคะ คือไพ่ The Hierophant นะคะสำหรับไพ่ The Hierophant ใบนี้นะ มันหมายถึงว่าชาวราศีสิงห์นะคะ ในความรัก นะคะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณนะ ไม่ว่าจะในเรื่องของการดำรงชีวิตหรือว่าในเรื่องของความรักนะคะ บางคนมีความโชคดีในเรื่องความรักด้วยนะ ในช่วงนี้นะคะ บางคนมีการไปบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอให้ความรักสมหวัง นะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะในอดีตที่ผ่านมาเจ็บปวดกับความรักมามากแล้ว ขอให้เจอรักแท้ ขอให้ได้เจอกับคนดีๆนะคะ บางคนก็ประมาณว่าอธิษฐานไปแบบนั้นนะคะ บางคนนะรู้สึกเจ็บปวดกับความรักหนีไปปฏิบัติธรรมเรียบร้อยแล้วนะคะ บางคนเนาะ อืม Knight of Cups นะคะ สำหรับ เอ่อ Knight of Cups นะมันแสดงถึงว่าชาวราศีสิงห์นะ ถ้ามีความรักในช่วงนี้มันก็จะไปเรื่อยๆนะ มันก็ไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่นะคะ แต่ ก็ไปเรื่อยๆในแบบฉบับของมันนะคะ อ่า ก็ยังถือความรู้สึกนั้นไว้อยู่นะคะ อืม เป็นคนที่ จริงจังกับความรักนะ ในบางอารมณ์นะคะ แต่ความรักก็ไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้หวือหวา ไม่ได้โรแมนติกอะไร มากมาย นะคะ ต่อมานะคะ ไพ่หกถ้วยนะ มันเป็นไพ่แห่งมิตรไมตรีนะคะ เป็นไพ่แห่งเอื้อเฟื้อ เอื้ออาทรกันกับคนรักของคุณนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ในช่วงนี้คนรักของคุณจะมีความเอื้อเฟื้อ เอื้ออารีต่อกันนะคะ ไม่ว่าจะในเรื่องของการที่คุณทำอะไรเขาก็จะพยายามสนับสนุนคุณให้ดีที่สุดนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นอะไรมา support ในตัวคุณนะ อยากให้คุณแบบได้ในสิ่งดีๆ อยากให้คุณมีความสุขประมาณนั้นนะคะ โห ไพ่ใบนี้มีความหมายที่ดีมากนะคะ ต่อมานะคะ The Hermit นะคะ เป็นไพ่ประจำราศีกันนะคะ รู้สึกว่าชาวราศีสิงห์นะ บางคนเคยคบหากับชาวราศีกัน หรือกำลังคบหาอยู่กับชาวราศีกันนะคะ ในช่วงนี้นะชาวราศีสิงห์ก็จะรู้สึกว่าประมาณว่าอารมณ์แบบ ติดหน่อยนะคะเพราะว่าจะมีโลกส่วนตัวสูงนะคะ มีโลกส่วนตัวสูงชอบสันโดษด้วยซ้ำไปนะในบางคนนะชาวราศีสิงห์ช่วงนี้นะ ไม่อยากเปิดใจให้กับความรักด้วยซ้ำไปนะสำหรับบางคนที่โสดนะ รู้สึกว่าอยากโฟกัสกับตัวเองอยากจะทำงานอยากจะค้นหาตัวเองให้มากที่สุดนะถ้าใครยังโสดอยู่นะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะถ้าใครยังมีคนรักคู่รักอยู่คู่รักของคุณก็จะสนับสนุนคุณดีนะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เอื้ออารีต่อกันนะคะต่อมานะคะ Page of Pentacles นะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะรู้สึกว่า จะมีใครคนใดคนหนึ่งนะเข้ามาขอโอกาสจากชาวราศีสิงห์นะคะ อ่า หรือตัวชาวราศีสิงห์เองจะไปขอโอกาสจากใครหรือเปล่า นะคะขอโอกาสให้กลับเข้ามาในชีวิตของกันและกันประมาณนี้นะคะเพราะว่าไพ่มันสามารถสลับกันได้นะไม่คนใดก็คนหนึ่งนะคะจะกลับเข้ามาขอโอกาสซึ่งกันและกัน นะคะอืมเพราะว่าเขารู้แล้วว่าชาวราศีสิงห์นั้นเป็นคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขานะคะเขาอยากจะรักษาคุณไว้ นะคะอืม คุณเป็นคนที่อ่อนนอกแต่แข็งในนะคะเป็นคนที่เข้มแข็งมากนะคะ คุณมีความเข้าใจเขามากที่สุดนะคะเขาจึงอยากกลับเข้ามาขอโอกาสจากคุณนะคะ เราจะขอขยายไพ่เลยนะคะจะได้มีความชัดเจนมากขึ้นนะคะขอขยายไพ่ The Hierophant นะคะ ขยายไพ่ The Hierophant นะคะคุณได้ The Empress นะคะ คุณมีความเป็นแม่สูงนะมีความหรือมีความเป็นพ่อสูงนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ในความรักนะ ถึงแม้บางครั้งคนรักของคุณจะคิดว่าทำไมคุณถึงทำตัวเหมือนเป็นพ่อฉันทำไมคุณถึงทำตัวเหมือนเป็นแม่ฉันอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เพราะว่าคุณในช่วงนี้อยากได้ชีวิตที่สมบูรณ์แบบมากที่สุดนะอยากได้ความรักที่สมบูรณ์แบบมากที่สุดนะ ในตัวชาวราศีสิงห์เองนะมีความพึงพอใจในตัวเองนะมีความสมบูรณ์มีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องทรัพย์สินเงินทองนะ อ่าบางคนนะถ้า แต่งงานแล้วนะคะชาวราศีสิงห์ก็มีเกณฑ์ที่จะ เอ่อตั้งครรภ์หรือมีบุตรนะคะบางคนอาจจะรอมานานแรมปีแรมเดือนนะคะ โอกาสนี้มาถึงแล้วนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะมีโอกาสที่จะตั้งครรภ์ได้ นะคะ ต่อมานะคะขอขยายไพ่ Knight of Cups นะคะชาวราศีสิงห์ยังมีความรู้สึกแบบ มโนเก่งนะในช่วงนี้นะคะหรือมีจินตนาการสูงนะคะ คุณ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความฝันนะว่ามีความฝันอยากจะมีบ้านอยากจะมีรถมีทรัพย์สินเงินทองชื่อเสียงเกียรติยศนะคะ คุณมีความฝันนะคะในความฝันของคุณสวยงามและสวยหรูมากนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้นะคะในเรื่องความรักก็เช่นเดียวกันนะคุณมีความคาดหวังหรือว่าฝันไปแล้วว่า เออกับคนคนนี้นะในอนาคตจะแต่งงานกันมีลูกกันเท่านั้นเท่านี้ฝันมีการวางแผนครอบครัวเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะสำหรับคนที่มีแฟนนะคะ หรือบางคนที่ยังไม่มีแฟนก็ตามนะคะก็มีการแบบแอบรักเพ้อฝันนะคะ รักกับใครสักคนหนึ่งนะคะอาจจะเป็นรักเขาข้างเดียวอยู่นะตอนนี้เพราะว่ามันเป็นอาการเหมือนความเพ้อฝันนะคะ ต่อมานะคะขอขยายไพ่หกถ้วยนะคะ Eight of Pentacles นะเป็นไพ่ Major Arcana นะคะ ไพ่ใบนี้มันแสดงถึงว่าคนที่มีคนรักหรือครอบครัวแล้วนะคะเขาจะมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อคุณมีความเอื้ออาทรเอื้ออารีต่อกันนะมีการสนับสนุนคุณทุกด้านนะโดยเฉพาะเรื่องเงิน เขาจะ support คุณดีมากไม่ว่าคุณจะอยากไปลงทุนธุรกิจนั่นนี่นู่นนั่นนะคะเขาก็จะพยายามที่จะช่วยคุณให้มากที่สุดนะคะในเรื่องการเงินนะ แล้วก็ชาวราศีสิงห์นะมีความโชคดีในเรื่องการเงินนะคะโชคดีในที่นี้หมายความว่าอาจจะไม่มีความคาด ไม่เคยคาดหวังเลยว่าจะได้เงินก้อนนี้มานะมันมันมาเป็นก้อนนะเงินก้อนนี้นะคะ หรือบางคนนะมีโอกาสที่จะเสี่ยงดวงแล้ว ก็มีโอกาสที่จะโชคดี นะคะมีการถูกหวยด้วยเบอร์ได้นะคะอืม แต่มันเป็นในเรื่องของความรักมากกว่านะคะเราอ่านเกี่ยวกับเรื่องของความรักเนาะก็คือการ เอ่อมีความรักเอื้ออารีต่อกันนั่นแหละค่ะเรื่องของการเงิน แฟนเราจะ support เราได้ดีนะคะ The Hermit ขยายไพ่ได้ เจ็ดไม้นะคะสำหรับไพ่เจ็ดไม้นะมันแสดงถึงว่าชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้นะคะก็มีความขยันขันแข็งนะคะในเรื่องของ ความรัก นะคะมีความกระตือรือร้นมีความทุ่มเทนะคะ ชาวราศีสิงห์รู้สึกว่าจะทุ่มเทให้กับความรักมากนะในช่วงนี้นะคะ มีความรับผิดชอบในความรักนะคะหรือบางคนนะก็ยังรักษาตำแหน่งของตัวเองอยู่ นะบางคนอาจจะมีเรื่องระหองระแหงกันแต่ก็ยังไม่ อยากจะเลิกกันนะบางคนอาจจะแต่งงานกันแล้วแต่ก็ยังไม่อยากจะเลิกกันยังถือทะเบียนสมรสไว้อยู่นะคะถึงแม้ว่า คนรักของชาวราศีสิงห์เองจะนอกลู่นอกทางก็ตามนะแต่คุณก็ยังมั่นคงที่จะกอดทะเบียนสมรสไว้อยู่ นะก็เป็นการรักษาสถานะอีกอย่างหนึ่งนะคะของชาวราศีสิงห์บางคนนะคะ Page of Pentacles นะคะ ขยายไพ่ The Tower โอ้ ชาวราศีสิงห์นะ ตัวคุณเอง หรือคนในครอบครัวนะคะ มีโอกาสที่จะ ไม่สบายเจ็บป่วยได้นะ อืม ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพของตัวคุณเอง แล้วก็คนในครอบครัว คนใกล้ชิดสนิทสนมนะคะ รู้สึกว่าในเรื่องความรักในช่วงนี้ก็ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันนะคะ ถ้า ถ้าชาวราศีสิงห์นะ ทะเลาะกันกับแฟนในช่วงนี้นะคะ ก็ขอให้ใช้ความประนีประนอมให้มากนะคะ เพราะไพ่ The Tower นั่นหมายความว่าอาจจะมีการเลิกลากันได้นะ อืม ถ้ามีเรื่องกระทบกระทั่งกันรุนแรงนะ ก็พยายามที่จะปรับจูน ปรับความเข้าใจกันให้ เรียบร้อยนะคะ อืม แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะประสบอุบัติเหตุด้วยนะ ขอให้ระมัดระวังไว้ด้วยนะคะ ไพ่เราจะมีการ บอกให้ชาวราศีสิงห์ระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุ ในเรื่องของสุขภาพ มีการเจ็บป่วยได้เช่นเดียวกันนะคะ ต่อมานะคะ เราขอสรุปไพ่ ให้กับชาวราศีสิงห์นะคะ ได้ The Sun สามดาบ แล้วก็ Queen of Pentacles นะคะ เอ่อ The Sun นั้นหมายความว่าชาวราศีสิงห์นะ มีการคบหาดูใจกับคนที่มีชื่อเสียง หรือคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานดีนะ หรือ ตัวคุณเองนะ ชาวราศีสิงห์เป็นคนที่มีชื่อเสียง หรือเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานดีนะ ไพ่สามารถสลับกันได้นะ แต่คุณก็มีความสุขดีกับตำแหน่งที่คุณได้ กับความสุขที่คุณมีนะ กับชื่อเสียงที่คุณมีนะคะ ต่อมานะคะ ไพ่สี่ดาบนะคะ ไพ่ใบนี้นะ มันแสดงถึงว่าชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้นะ ก็พยายามที่จะโฟกัสในตัวเองนะ พยายามที่จะหยุดพัก รู้สึกว่าเหนื่อยมามากแล้วนะ ในเรื่องของความรักนะ ที่จะต้องไปต่อสู้ฟันฝ่า ที่จะไปแย่งชิงกับใครนะ อ่า ฉันขออยู่เฉยๆของฉันแบบนี้นะคะ คุณรัก คุณก็รักนะ คุณไม่รักคุณก็ไปนะคะ คุณต้องรักในแบบที่ฉันเป็นนะ ประมาณนั้น อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์นะ ไพ่ใบต่อมานะคะ Queen of Pentacles นะ ไพ่ใบสุดท้ายของไพ่ใบสรุปนะคะ คือชาวราศีสิงห์นะ เอ่อ ในเรื่องความรักนะ คุณเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะ ยังถือไว้นะคะ ถึงแม้ว่าความรัก มันจะเหนื่อยบ้างในบางครั้งนะ ก็มีการหยุดพักกัน ห่างกันสักพัก แต่ก็กลับมาคบกันเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ให้โอกาสคนนะคะ อย่างที่ไพ่ใบนี้ที่คุณจับได้นะคะ Page of Pentacles นะคะ ใครคนใดคนหนึ่งจะกลับเข้ามาขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งกับคุณนะคะ แล้วชาวราศีสิงห์นะมีเกณฑ์ที่จะให้โอกาสเขาด้วยนะ เพราะว่าได้ Queen of Pentacles เช่นเดียวกันนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีสิงห์ด้วยก็แล้วกันนะคะ ก็ขอพูดรวมๆเลยก็แล้วกันคุณมีดวงที่จะ มีโชคมีลาภลาภลอยอะไรเงี้ยมีเกณฑ์ที่จะถูกหวยรวยเบอร์นะคะขอให้คุณโฟกัสในเรื่องของ อ่า เขาเรียกว่าอะไร คนรักที่เขาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับคุณในตอนนี้นะคะเขาจะสนับสนุนคุณทุกอย่างโดยเฉพาะในเรื่องการเงินนะสำหรับคนโสดนะยังไม่เปิดใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะยังมี ความรู้สึกแบบ อยากอยู่คนเดียวอะมีโลกส่วนตัวสูงมีความสันโดษประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าคุณกับคนรักนะคะเกิดทะเลาะกันขึ้นมานะคะพยายามที่จะประคับประคองให้มากที่สุดนะคะเพราะมันมีเกณฑ์ที่จะเลิกลากันได้ง่ายนะคะเพราะว่ามันได้ไพ่ The Tower ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แต่ชาวราศีสิงห์มีความโชคดีนะ คุณเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะ ไม่ว่าจะด้านใดด้านหนึ่ง ในตัวคุณนะคะเป็นคนที่มีพรสวรรค์ในตัวเองนะ อ่าทำให้คุณมีชื่อเสียงมีตำแหน่งหน้าที่การงานดีนะคะ โดยรวมๆแล้วไพ่ชาวราศีสิงห์ในเดือนตุลาคมนี้ก็ถือว่าดีอยู่พอสมควรนะมีเรื่องให้ปรับแก้เล็กน้อยนะคะ อ่าก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีอยู่นะคะ วันนี้นะคะ Golden Angel ก็ขอขอบคุณในการติดตามนะคะถ้าใครชอบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ